รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามี
สวัสดีค่ะ ตลาดสดพระรามสี่มาแล้วจ้า เริ่มแรกด้วยการแจกเคล็ดลับสุขภาพดีให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ใบย่านางช็อตค่ะนี่เลย หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะพูดถึงใบย่านางฉันจะเอาไปทำอะไรนะเราก็จะเห็นอยู่ในพวกอาหารที่แบบอาหารอีสานเนาะแกงเปอะแกงหน่อไม้ใส่เข้าไปเพิ่มความแบบว่าข้นความนัวแต่ทีนี้เราสามารถที่จะเอาใบย่านางเนี่ยค่ะมาทำเป็นช็อตได้ง่ายๆเลยวิธีของเราก็คือเราจะเอาไปแช่น้ำเกลือประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็เป็นการแบบว่าล้างพวกเศษฝุ่นเศษอะไรต่างๆที่แบบว่าอยู่ในใบย่านางออกหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราจะเอามาปั่น ปั่นแบบนี้ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เราเอาใส่กรองเนี่ยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ ทำเหมือนดริปกาแฟก็ค่อยๆใส่ลงไป เราเปลี่ยนจากกาแฟเป็นย่านางปั่นสดอย่างนี้นะคะ ชอบเจือจางมากก็ใส่น้ำลงไปเยอะหน่อยค่อยๆให้ไป คือใบย่านางเขามีสรรพคุณนะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเพื่อสุขภาพมากจริงใบย่านางเขาเป็นยาเย็น ทีนี้เนี่ยพอเป็นยาเย็นเนี่ยเขาก็จะช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้และที่สำคัญสาวๆท่านไหนบอกว่าอืมฉันอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระบอกเลยว่าใบย่านางนี่แหละค่ะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากจริงๆแล้วก็เป็นแบบการบำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะดังนั้นลองดู ทำเป็นช็อต ถ้าใครบอกว่าอือหือมันข้นจริงๆเขียวจริงๆหมายถึงว่า เหม็นเขียวอะค่ะเพราะว่ามันเป็นใบเขียวใช่ไหมคะคุณก็ใส่แบบว่าน้ำผึ้งลงไปหรือเอาน้ำใส่ลงไปเติมเกลือนิดๆเพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบเตยก็ได้นะคะเอาให้มันมีความหอม ลองทำกันดูนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นวิธีการที่ไม่ยากแล้วก็สามารถที่จะทำทานที่บ้านกันเองได้เพื่อสุขภาพของเราด้วยนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้เราจะมาเปิดสูตรลับเป็ดพะโล้ระดับตำนานเยาวราชที่ขายกันมาตั้งแต่รุ่นอากงค่ะมาสู่รุ่นแม่ก็เกือบจะร้อยปีแล้วแม้ว่าคุณแม่วัยหกสิบห้าปีเจ้าของตำนานจะจากไปเพราะโควิด สิบเก้า เมื่อสามเดือนก่อนค่ะ แต่สูตรลับความอร่อยยังอยู่ซึ่งลูกสาวรับสานต่อทั้งน้ำตา เอาไว้ทอด
ต้องเป็นน้ำมันเป็ดทอดด้วยนะทอดในน้ำมันถั่วเหลืองอะกลิ่นมันไม่หอมเข้า
ว้าวหอมมาก
ไก่แช่เหล้าค่ะ
สูตรเนี้ยแม่บอกเลยว่าแม่ทำอร่อยมาก ติดเชื้อกี่คนที่บ้าน
ประมาณสิบคน พอเขาเสียปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าเราป่วยนั่งมองหน้าลูกเขาทุกวันคือมันไม่ได้อยากอยู่แล้ว
คิดว่าแม่คงอยากให้ทำต่อให้สารงานต่อจากจากแม่อย่างเงี้ยค่ะ
เราภูมิใจว่า คนคิดถึงแม่เราตลอดเวลาคิดถึง รสชาติเขาเป็ดเขาอันนี้จะเป็นความสุขที่ทำให้เราอยู่ต่อ
ตลาดสดพระรามสี่